วันนี้เราจะมาพูดถึงคอนเทนต์อะไรครับ
วันนี้เราจะ มาพูดถึงในยุค 90 เลย ในสมัยที่เราแบบ
ใช่ ใช่
เป็นเด็กกันอยู่
เดี๋ยวนะจะว่า 90 ก็ไม่ได้เพราะว่าเราอ่ะ
เรามันหลังขึ้นมา 90
มัน มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นมันคือเรายุคสุดท้ายของ 90 แล้วอ่ะเรา 1999 อ่ะ
เออ เป็น
แบบพูดถึงยุค 90 ทั้งหมดเราก็คงจะไม่เข้าใจเพราะว่า
อืมใช่เราแบบว่า
โลก
เราก็ค่อนข้าง
สุดท้ายแล้วอ่ะ
ใช่เราอยู่ในแบบ
อืม
ช่วงท้ายๆของยุค 90 เขาเลย
แต่ว่าถามว่าได้เก็บหมดไหมสำหรับการละเล่นหรือว่าของเล่นเทคโนโลยีสมัยนั้น ก็พอสมควรนะครับก็ถือว่าได้อยู่
ใช่เลย เราก็เลยอยากจะเอามาโชว์กันหน่อยนะ คือของแบบเนี้ย <laughs> ถ้าเป็นเด็กยุคเนี้ยเขาจะไม่ค่อยเก็บไว้นั่นหรอก
ใช่
แต่ว่าเราก็เห็นว่ามันเป็นความทรงจำทำให้เรานึกถึงในช่วงนั้น
อืมใช่
เราก็เลยอยากจะเก็บมันเอาไว้นะครับ
ใช่
แล้วพอเรามาดู ในตอนนี้สิครับถ้าเราเอาออกมาดูเราจะรู้สึก ถึงความประทับใจของมันเลย แล้วนี่คุณมีอะไรมาโชว์บ้างครับ
<laughs> ประมาณสองสามอย่างที่
ก็พอที่เราแบบนักสมัยนั้นที่เราพอจะมีกำลังเงินซื้อ
ยังเหลืออยู่ ใช่
อ่าใช่เลย
ใช่แล้วแบบ มันก็ยังพอเหลืออยู่
อ่าแล้ว
อันดับแรกนี่
โอ้โห
นี่ นี่เลยนี่เลย
โอ้โห
นี่เลย นี่เลยนี่มันยังไม่หมดนี่นี่นี่เลยนี่ครับสมัยก่อน้
โอ
ก็จะมีประมาณนี้ตะกร้าหนึ่ง
ลงมันตอนคุณซื้อนี่เขาขายคุณซื้อมันเป็นแบบว่าเขาขายเป็นแผ่นหรือว่าเป็นมันได้กี่แผ่นนะซองหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราเอาเก็บไว้ข้างก่อนนะคุณมาวางไว้ขอบๆหน่อย
เออถือ
เอาวางไว้เลยเพราะว่ามันเยอะเกินโอ้โห อ่ะ โอเคเราเก็บไว้ก่อนนะจะพูดถึงไอ้เขาเรียกว่าการ์ดยูกินะครับซึ่งตอนนี้ไม่รู้การ์ตูนจบไปยังไม่รู้มีกี่เวอร์ชันไม่รู้มีกี่ภาคแต่ผมอะทันยุคไอ้ที่มาหัวฟูๆอะยูกิที่เป็นฟาโรห์อะ
ยูกิเออยูกิในยุคนั้นเลยเก่าๆเลย
เออที่เป็นฟาโรห์ใช่เก่าๆไอ้ยุคเรียกว่าอะไร
มันอันนี้หรือเปล่ามันเป็นแบบเอ๊ะเขา
อ่าใช่เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อ่ะ
สำหรับเด็กยุคนี้จะทันไหม ไม่รู้มันยังมีอยู่ไหมอาจจะมีอยู่ก็ได้
อืมอืม
เออถ้ามีอยู่ก็ถือว่าไม่เก่าหรอกแต่อันเนี้ยมันสะสมมาตั้งแต่ผมประมาณประถมอ่ะขึ้นประมาณปหนึ่งตอนนี้ปหนึ่งก็ประมาณอะไรประมาณ6
โอ้ อ่า
ขวบได้ไหมประมาณห้าหกขวบ
นั่นแหละ อืม
ห้าหกขวบก็ ผมเกิด1999ก็บวกไป5
อ่ะครับ
ปีก็อะไร2004เออนั่นแหละ
ใช่ใช่
ประมาณนั้นก็นี่ก็2020ละ16 ปีแล้วเนี่ยไอ้พวกเนี้ย16 ปีละ
อืม
สภาพก็จะแบบแย่ๆเละๆหน่อย การ์ดจริงการ์ดปลอมผมก็ไม่รู้เพราะสมัยนั้นก็
อ๋อเราก็ซื้อในร้านขายของเล่นเลย
ใช่เป็นเด็ก
ใช่ไหม
ร้านของเล่น
ใช่เราเจอเราก็ซื้อเลย
อ่าใช่มันจะตั้งอยู่แบบหน้าโรงเรียนเนี้ย
เผลอๆเราซื้อทุกวันหรือเปล่าเนี่ยมันเลยเยอะขนาดนี้
ใช่ใช่ผมซื้อทุกวันจริงมันเมื่อก่อนมันเขาเรียกว่าเป็นเด็กหรือเปล่าไม่แน่ใจเออเป็นเด็กกันแหละ
อืม โอ
ใช่
้
แล้วมันจะมีแบบรูปข้างหน้ามันก็จะโชว์อะว่าเป็นของใครในมันเป็นเด็กของใครในการ์ตูนอ่ะ
อ่า ครับ
แล้วก็จะสะสมมาเรื่อยๆใช่เป็นแบบทีละ10
โอ้โห
บาท20 บาทนี่แหละเป็นซอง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 
ซองมันมีราคาเป็นทั้งมีทั้ง5 บาทที่ซื้อได้ไหม
5 บาทซื้อได้นะแต่ว่ามัน
อืม
เหมือนเขาคือป้าเขาแบบแกะซองที่เขาขายเป็นแพ็คออกแล้วแยกแยกออกมาแล้วก็แพ็คใส่ไอ้พวกถุงถุงซิปไว้อ่ะ
อ๋อที่ แล้วมาแยก ใช่ใช่
อันนั้นขายอยู่แต่ผมไม่ค่อยเอาผมชอบเป็นแบบ
เรามันจัดเต็มเลย
ใช่ผมชอบเป็นกล่องมากกว่ามันจะ
คือเราแสดงว่าเรามีกำลังซื้อนะสมัยนั้นผมไม่มีกำลังซื้อเลยสมัยนั้น
โอ้ย คือสมัย
สมัยนั้นผมต้องมาเล่นแบบว่ามาเขี่ยเอากันอะ
อ๋อ เคยเห็นหรือเปล่าจริงๆอ่ะไอ้การ์ดพวกเนี้ยมันจะมีวิธีเล่นอยู่ตามแบบเนี่ยข้อมูลตามเขาเรียกว่า
แต่วิธีเล่น ใช่ไหม
เนี่ยตามดาวเนี่ยตาม ATK ก็คือค่าพลังใช่ไหมแล้วก็ ไอ้ DEF นี่ก็เป็นค่าป้องกันอย่างเงี้ยแล้วก็ความสามารถพิเศษของฮีโร่มีการ์ดเวทการ์ดกับดักอย่างเงี้ยเราจะเอามาสู้กันทางด้านกลยุทธ์
อืม โอ้โห
แต่ถ้าเป็นคนไทยนะมันจะมีเทคนิคการเล่นอีกรูปแบบหนึ่งที่แบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกินการ์ดกันอ่ะ
อ่ะ กินแค่กัน
เอออ่ะคุณก๊อฟมาลองดีกว่า มาสักหน่อยคนละห้าใบ
อ่ะสมมติ
มันจะมีการเล่นว่าตีไก่เขี่ย
อ่ะเดี๋ยวคุณพาผมเล่นนะผมจำไม่ได้แล้ว
นะ อ่ะ คนละห้าใบอ่ะสมมติคนละห้าใบนะ
อ่ะผมมีตรงนี้ห้าใบอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอาการ์ดพวกนี้หลบไปก่อนละกัน
โอเคโอเค
อืมอุ้ยโอเค
อ่ะ
ห้าใบอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
มีห้าใบอย่างนี้แล้วเราสมมุติเราก็มาแบบตกลงกันว่าตาละกี่ใบสมมติตาละสามใบทุกคนก็ลงสามใบใบไหนก็ได้
เอามาลงสามใบอย่างนี้นะ
อ่าใช่ผมก็ลงสามใบเหมือนกัน
อืม
ลงปุ๊บแล้วก็มารวมกัน จากนั้นเราก็มาปล่อยฉุบกันว่าใครจะได้ตีก่อน
อืม
ปล่อยฉุบกัน อ่ะผมได้ตีก่อนผมชนะนะใช่วิธีตีก็คือไอ้ไพ่อะเวลาวางมันจะหงายอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้ากินอ่ะมันจะคว่ำการ์ดไหนกินอ่ะไอ้การ์ดไหนคว่ำก็คือเราจะได้การ์ดนั้นไปนี่ก็คือเราจะต้องงอไพ่อย่างนี้จับอย่างนี้
ตีก่อน โอ้
นั่นแหละแต่อย่างเงี้ย
นี่ คือเคล็ดลับเลยนะ
ไม่โอเคนะเพราะว่าไพ่มันจะเสียมันจะเป็นแตกๆหมดแต่ตอนเนี้ยผมไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ไม่เห็นคุณค่าแต่แบบก็คือมันก็มีแบบ
ใช่ ก็คือสมัยนั้นมันเป็นเทคนิคใช่ไหมครับที่คุณจะได้ชนะเขา
อ่าใช่ใช่
มันเป็นเทคนิคเลย
ใช่ ใช่เขาจะมีจับอย่างนี้ไม่ก็จับอย่างนี้
อืม
เทคนิคก็คือตี เอียงๆหน่อยแต่ว่าอย่างเงี้ยมันจะเป็นการขี้โกงส่วนใหญ่เขาจะแบนกันเขาจะให้ตีตรงๆใช่เนี่ยอย่างตีตรงๆเนี้ยเนี่ยเงี้ยมันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยคือไม่ได้
อ๋อ เขาจะแบนเลยใช่ไหมครับ อืม มันก็ต้องมีทักษะในการตีเยอะอยู่
ใช่ ต่อไปก็ตาคุณก๊อฟตีลองตีดูใช่ตีมันคว่ำให้หมด
คือตีมันคว่ำเลย ตีมันคว่ำเนาะ
ไม่ต้องคว่ำหมดก็ได้คว่ำเท่าไหร่ก็ได้
อ๋อคือคว่ำเท่าไหร่ก็ได้แล้วคุณจะได้การ์ดนั้นไป
ใช่ใช่ เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้แต่สมมุติถ้าเราตีเฉียงๆนะครับ เดี๋ยวขอใหม่ขอใหม่สมมติถ้าตีเฉียงๆเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะคว่ำหมด
คุณก็ นี่คือได้ไปหมดเลย
ใช่ก็จะได้ไปหมดเลยเนี่ยอย่างนี้แหละครับสมัยก่อน
อืมคือมันกินกันง่ายมากนะ
ใช่
คือซื้อไพ่มาเนี่ยคุณเอาเอยซื้อการ์ดมาเนี่ยคุณเอาไปเล่นเนี่ยเขาตีทีเดียวหายหมดเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ สมมติคุณลงทุนแค่ใบเดียวเงี้ยแล้วเพื่อนคุณซื้อทั้งเด็กอะไรเงี้ยคุณก็มีโอกาสได้หมด
อ่ะ อืมคือมันดีกว่าเราไปเล่นทีละเล็กทีละน้อยเนาะ
นั่นแหละ อืมใช่แต่ส่วนใหญ่อะไอ้พวกที่เขาแบบจริงจังงานสายนี้เลยเขาจะไม่ได้แบบนี้หรอกเขาจะเอามาดวลกันทางกลยุทธ์มากกว่า
อืม ใช่พวกนั้น เอามาดวลกันใช่มันจะได้มีการคิดเนาะ
ใช่กัน
เชิงแบบวิเคราะห์
ใช่มันมีทั้งการเวทกับดักใช่ครับ
คู่ต่อสู้ พูดถึงมันก็ไม่ใช่ของเล่นที่แบบไร้ประโยชน์อะไรนะถ้าพูดถึงในพวกการ์ดเนี่ยมันให้เราฝึกนะฝึกหรือว่าฝึกใช้กลยุทธ์เลยใช่
อืม อืม ใช่ ใช่ ช่วยนี่ละกันกด Subscribe ให้ Channel ด้วย
อ่า
ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันครับ
อ่า ครับ
ขอบคุณครับ